ถือว่าเป็นการออกมาแฉชีวิตสังคมณเวลานั้นนิยมการติดแกรมก็เลยต้องถ่ายให้มันดูโอเวอร์ไม่ได้เป็นชีวิตจริงคุณว่ามันถูกไหมพูดตรงๆเป็นลบกับใบเตยแล้วก็เป็นลบกับดีเจแมนมากๆสิ่งที่ดีเจแมนพูดเนี่ยพี่บอยต้องขอบคุณนะ สวัสดีทุกคนนะคะจริงใจเล่าค่ะวันนี้จะพูดเรื่องใบเตยอาสยามกับสามีของเขานะคะดีเจแมนค่ะสองคนนี้เนี่ยก็ผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านเรื่องราวในเรือนจำมาพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่จะเล่าวันนี้มันเป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเอฟเฟกต์เนาะหลังจากที่สามีน้องใบเตยก็คือดีเจแมนเนี่ยค่ะไปออกรายการพี่ดูสัญญาเจาะใจแล้วก็พูดหลายๆเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเปิดแอร์ให้กับเฟอร์นิเจอร์หนังแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมรวมไปจนถึงสิ่งอื่นๆที่พูดในรายการเนี่ยมันก็เป็นบริบทที่จะขยายแล้วก็สะท้อนถึงเรื่องบางเรื่องแล้วก็ภาพบางภาพในวงการบันเทิงที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีเจแมนพูดเนี่ยพี่บอยต้องขอบคุณนะถือว่าเป็นการออกมาแฉชีวิตเล่าเรื่องที่มันหลายๆคนไม่เคยได้ยินแล้วสิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือ ภาพลักษณ์นี่คือสิ่งที่สรุปได้เลยว่าดีเจแมนพูดถึงชีวิตคู่การเป็นผัวเป็นเมียการครองรักกันแบบ วงการบันเทิงเออคำนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีเจแมนพูดเนี่ยมันจึงเป็นภาพที่พี่บอยควรจะเล่าและต่อยอดขยายประเด็นไปในมุมที่น่าสนใจมากมายนะคะขอบคุณแมนที่เล่าและวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของดีเจแมนกับชีวิตคู่ในวงการบันเทิงซึ่งบันเทิงบันเทิงแน่นอนค่ะขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์สำหรับอ่า อี พี นี้นะคะแล้วก็ วันนี้เป็นวันเกิดพี่บอยจะขออนุญาตให้ทุกคนนะคะ อวยพรวันเกิดผ่านเป็นของขวัญได้ไหมคะขอของขวัญคุณหนึ่งชิ้นเท่านั้นเองเอาตามสะดวกเลยอยากให้ช่วยบริจาคนะคะผ่านมูลนิธิหมาแมวช่วยเหลือหมาช่วยเหลือแมวนะคะชื่อว่ามูลนิธิซอยด็อกก็คือช่วยหมานี่แหละอ่ะพี่บอยขึ้นเบอร์บัญชีไว้ให้ขอของขวัญวันเกิดเป็นเงินซื้อข้าวซื้อยารักษาหมาแมวค่ะ และพี่บอยขอขอบคุณฟาเกอร์ไทยแลนด์นะคะที่สนับสนุนรายการจริงใจเล่าวันนี้ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะส่งตัว Bond Booster Hair Treatment มาให้ได้รู้จักตัวนี้ดีมากๆใช้ครั้งแรกสัมผัสและเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมนะคะคุณเนี่ยอาจจะมีผมฟูเจอความร้อนเจอสเปรย์ลองใช้ตัวนี้ดูเนาะเพราะว่าเขามี บี ไอ เอส ช่วยให้เคราตินในเส้นผมกลับมาดูดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีสามขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แบบหลอด ห้าร้อยมิลลิลิตร คุ้มค่าเป็นแบบซองและ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะพกพาสะดวกนะคะเราหมักเอาไว้หลังจากสระผมหมักไว้ สามถึงห้า นาทีคุณก็จะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมนะคะ หมักเหมือนครีมนวดนี่แหละซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น รวมไปจนถึงร้านบิวตี้ทั่วประเทศนะคะง่ายกว่านั้นปักตะกร้าปักลิงก์กดแล้วซื้อได้เลยหรือเข้าไปที่ช่องทางการขายของออนไลน์มากมายเนาะพิมพ์คำว่าฟาเกอร์ไทยแลนด์นะคะแล้วคุณจะได้ ของดีมาใช้ในราคาที่ดีและคุณภาพดีมากค่ะ Bond Booster Hair Treatment จาก ฟาเกอร์ Thailand ค่ะ มากันที่เรื่องที่พี่บอยจะเล่าวันนี้เนาะมันเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าดีเจแมนจะกล้ามาพูดคำว่ากล้านี่คือกล้าหาญนะไม่ได้หมายความว่าปากดีกล้าที่จะออกมาพูดเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจถ้าเราไปดูเจาะใจในรายการที่พี่ดูสัญญาก็เป็นพิธีกรมือเก่านะคะสัมภาษณ์น้องแมนจริงๆแล้วเนี่ยแมนก็ไปออกหลายรายการแล้วก็พูดถึงชีวิตตัวเองหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนในการที่ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำแล้วต่อสู้คดี ในข้อหาพัวพันกับเรื่องราวของ Forex ก็พิสูจน์ตัวเองนะคะแต่ว่าโดนพิสูจน์ตัวเองในเรือนจำสุดท้ายทั้งตัวเองก็คือแมนพัฒนพลกับภรรยาของเขาก็คือใบเตยอาสยามรอดพ้นพูดง่ายๆว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดี Forex เลยนะคะผ่านพ้นกันมาแมนก็เล่ารายการหลายรายการไปแล้วไม่ใช่ที่แรกนะคะแต่ประเด็นที่ไปเล่ากับพี่ดูเนี่ยมันมีสองเรื่องใหญ่ๆที่พี่บอยอยากจะเล่าก็คือเรื่องแรกเนาะเรื่องของการเปิดแอร์ดูแลเฟอร์นิเจอร์บ้านหรูกับ กระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งอันนี้เนี่ยดีเจแมนบอกว่ามันคือคอนเทนต์มันไม่ใช่เรื่องจริง มันคือคอนเทนต์ที่ทีมงานรายการเขาบีฟว่าให้เล่นใหญ่ แล้วพูดว่าสังคมณเวลานั้นนิยมการติดแกรมก็เลยต้องถ่ายให้มันดูโอเวอร์ไม่ได้เป็นชีวิตจริงเอาเป็นว่าตอนที่เราได้ยินข่าวหรือตอนที่รายการมันออกไปเนี่ยทุกคนจะรู้ใช่ไหมคะว่าความหมั่นไส้ overact หรือสิ่งที่คนเขา รู้สึกหลังจากที่เขาได้ยินหรือเขาได้เห็นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ เป็นลบอ่ะพูดตรงๆเป็นลบกับใบเตยแล้วก็เป็นลบกับดีเจแมนมากๆนะคะแต่วันนี้ดีเจแมนออกมาเฉลยว่าทั้งหมดมันคือคอนเทนต์ซึ่งอันนี้พี่บอยบอกได้เลยว่าทุกรายการที่มาถ่ายไม่ว่าจะเป็นพี่บอยเองไปถ่ายเขาหรือเขามาถ่ายพี่บอยเนี่ยเวลาเขา brief เนี่ยเขาจะ brief เรื่องว่าพี่บอยเอาให้สุดเลยนะคะพี่บอยเล่นใหญ่เลยนะคะพี่บอยเต็มที่เลยนะคะแต่พี่บอยเชื่อว่าทุกๆรายการที่ทำรายการออกมาเขาไม่ได้ต้องการให้คนบันเทิง ซึ่งเป็นแขก โกหกอันนี้พี่บอยยืนยันว่าแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เซตขึ้นมาโอเคเซตก็เซตแต่ว่าเซตในแบบไหนแปลว่าอะไรแปลว่าดีเจแมนออกมาพูดถึงการเปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยแล้วอ้างถึงบอกว่ามันคือการบีฟเอา over acting นะคนชอบแต่คำว่า over acting คนชอบเนี่ยไม่ได้แปลว่าโกหกเนาะต่อมาก็คือเรื่องของสังคมณเวลานั้นชอบการติดแกลมมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำคอนเทนต์ทั้งผัวทั้งเมียไปแนวนั้นซึ่งมันแปลว่าอะไรนี่ก็เป็นคนหนึ่งหรือเป็นคู่รักคู่หนึ่งที่ใช้คำว่าสร้างคอนเทนต์เก่ง ทีนี้เนี่ยวันนี้พี่บอยก็จะพูดในมุมของพี่บอยเนาะอาจจะเป็นดีเจแมนเป็นต้นเรื่องแล้วก็ขยายไปคำว่าสร้างคอนเทนต์เก่งเนี่ยพี่บอยอยากจะให้ทุกคนหรือคนดูอย่างเราเนี่ยรู้เท่าทันดารา ดาราเขาจะเลือกในการที่จะนำเสนอมุมมองนู้นนี้นั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีเจแมนพูดเนี่ยมันก็คือคำตอบแล้วก็การการันตีชัดเจนว่าคนวงการบันเทิงไม่น้อยที่สร้างสร้างคอนเทนต์ให้เป็นภาพลักษณ์ของศิลปินหรือของตัวเอง ดังนั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงก็ได้ ซึ่งแมนยอมรับว่าการเปิดแอร์ให้กระเป๋าเป็นคอนเทนต์ไม่ได้เป็นชีวิตจริง เพราะเมียตัวเองประหยัดปิดไฟ อันนี้คือสิ่งที่อันที่หนึ่งเกิดขึ้น คนก็ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ไปด่าทีมงานหรอกว่าทีมงานเป็นคนสร้าง เพราะพี่บอยเชื่อว่าคนดูก็รู้อยู่แล้วว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร พี่บอยยังย้ำเนาะทีมงานทุกทีมงานเวลาทำรายการว่าจะเป็นออนไลน์หรือทีวีเนี่ยมักจะพูดว่าเต็มที่นะคะ เอาสนุกนะคะ แต่พี่บอยมั่นใจว่าคนในวิชาชีพไม่มีใครอยากจะให้เซตเรื่องโกหกขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้คนมาดูคอนเทนต์เนาะต่อมานอกเหนือจากเรื่องแอร์นอกเหนือจากเรื่องของกระเป๋านะที่เปิดแอร์ให้กระเป๋าให้เฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยนะคะ อีกอันหนึ่งที่พี่บอยคิดว่าเป็นประเด็นที่ควรจะพูดถึงนะก็คือภาพอีกภาพหนึ่งที่หลาย ๆ คนก็มองว่ามันน่าจะเป็น ต้นตอตัวที่ทำให้ตั้งข้อสังเกตข้อสงสัย โอเค เรื่องกระเป๋าแล้วมันโอเวอร์ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสินสอด เรื่องของการไปเที่ยวที่มันหรูหราหมาเห่า เรื่องของแหวนมั่นแหวนเพชรในงานแต่ง เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้แมนนะซึ่งแมนกับพี่บอยก็รู้จักกัน แม่น้องแมนก็รู้จักกัน ก็แมนออกมาแฉออกมาแฉใช้คำนี้เลย ออกมาแฉตัวเองว่าภาพที่เห็นทั้งหมดมันคือการจัดเซตอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่าง การไปเที่ยวหรูหรา มันคือการรีวิว มันคือการเจ้าของสถานที่ให้มีการจ่ายเงินแต่นิดหน่อย แหวนเพชรที่บอกว่าหรูหรา สินสอดมากมาย สี่สิบห้า ล้าน มันคือการที่ร้านเพชร เอาเพชรมาให้รีวิว เอามาให้ใช้ในวันแต่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนตั้งข้อสังเกตว่าร่ำรวยจากไหนทำงานอะไรทำไมแมนถึงมีเงินมาแต่งเมีย ในพิธีแหวนวงใหญ่เบ้อเร่อว่าล่าเพชรหลายกะลัด สินสอดมากมายเงินทองรวมแล้ว สี่สิบห้า ล้าน ชีวิตหลังแต่งฮันนีมูนหรูหราเที่ยวแบรนด์เนมมากมาย สุดท้ายแมนออกมาเฉลยชีวิตตัวเองบอกว่ามันคือการเซตขึ้นมาจากร้านเพชรที่ส่งมาให้ยืม สินสอดบางอย่างมันเป็นแค่มูลค่าเคลม นี่คือภาพอีกภาพหนึ่งเพราะฉะนั้นแมนกำลังจะบอกว่าดาราหลาย ๆ คนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็น ในเมื่อคนรู้แล้วคนต้องไตร่ตรองเนาะแต่กรณีของแมนใบเตยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เห็นมันเชื่อมโยงไปสู่เฮ้ยแมนทำงานอะไรอ่ะมีเงินมาแต่งเมียเยอะขนาดนี้ และสุดท้ายคนก็สรุปเข้าใจกันไปเองว่าก็คงไปเกี่ยวข้องกับ Forex อ่ะอันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นชีวิตดารามันชัดเจนขึ้นทุกวันเนาะว่าชีวิตจริงที่เห็นกับชีวิตจริงๆที่เป็น มันอาจจะคนละเรื่องกันทีนี้พี่บอยก็ถามคุณแหละว่าถ้าพี่บอยเล่าแบบนี้สิ่งที่แมนพูดแบบนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณว่ามันถูกไหมกับการที่เราทำในสิ่งที่เป็นแบบนี้เนาะจริงๆแล้ว glam ที่เราพาว่ากันเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ glam เนี่ยย่อมาจาก glamorous เนี่ยมันแปลว่าเสน่ห์ชวนมองไม่ได้แปลว่าแบรนด์เนมหรูหรานะคะแต่คนไทยเนี่ยเอาคำว่า glamorous เนี่ยมาย่อความเป็นเฉพาะคำว่า glam และไอ้คำว่า glam เนี่ยก็เลยถูกใช้เป็นศัพท์แสลงประเภทแบบว่าในเชิงลบหน่อยเนาะติด glam ก็คือติดหรูนะแต่จริงๆแล้วคำว่า glam เนี่ยในฝรั่งเนี่ยมันเป็นทัศนคติเชิงบวกนะคะว่าโอ้ยั่วยวนมีเสน่ห์นะคะน่ามองชวนมองเช่นบุคลิกดีเช่นทำตัวดีและคำว่า glam เนี่ยหลายๆคนเนี่ยในเมืองไทยเนาะมองว่าเป็นลบซะด้วยซ้ำนะคะทีนี้เนี่ยในเมืองไทยเราเนี่ยเวลาเขา glam จริงเขาไม่ได้อวด glam เนาะคน glam จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้อวดพูดง่ายๆว่าบางครั้งเราเห็นดาราที่เขารวยจริงเนี่ยเขาจะไม่ได้อวดเยอะเพราะฉะนั้น เวลาเราจะสร้างตัวตนเนี่ยย้ำเตือนได้เลยว่าอันนี้เตือนเตือนคนที่เสพข่าวบันเทิงดูข่าวบันเทิงแล้วก็เตือนดาราด้วยนะคะ ร่างที่สร้างเนี่ยระวังพอเวลาสร้างมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันไม่เป็นจริงเนี่ยคนจะผิดหวังเนาะหรือบางครั้งเนี่ยชัดเจนเลยกรณีใบเตยที่บอกว่าเปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์เปิดแอร์ให้กระเป๋าเนี่ย มันกลายเป็นเชิงลบมากกว่า คำว่าสร้างตัวตนกับสร้างภาพลักษณ์เนี่ยมันต้องไปคู่กันเนาะบางคนสร้างตัวตนรวยแต่สุดท้ายภาพลักษณ์ไม่ดีอ่ะอันนี้พี่บอยขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาเนาะก็เป็นเป็นการขอบคุณแล้วกันแมนพี่บอยขอบคุณนะที่แมนออกมาพูดแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพในวงการบันเทิงชัดๆเนี่ยสองภาพใหญ่ๆเนาะว่าเออสิ่งที่ทำเรื่องกระป๋องกระเป๋ามันไม่ใช่เรื่องจริงชีวิตจริงเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าชีวิตจริงเนี่ยมันโอ้โหไม่ได้ อูฟูหรูหราแบบที่หลายคนเห็นนั่นมันคือคอนเทนต์อ่ะใช้คำนี้ละกันเพื่อให้ใครให้เข้าใจง่ายๆเนาะมันไม่ใช่เรื่องของความหรูหราจริงๆเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่สร้างมันก็เลยทำให้หลายคนคิดนะคะว่า ร่ำรวยจริงแต่สุดท้ายแล้ว เจ้าตัวเฉลยเนาะ ยืมบ้างเขาส่งมาให้รีวิวบ้างเขาส่งมาประกอบพิธีการพิธีกรรมที่เกิดขึ้นบ้างนะคะก็เอาเป็นว่านี่คือตัวอย่างอีกคนหนึ่งอีกคู่หนึ่งที่ แกลมแล้วเป็นภัย บางคนแกลมแล้วเป็นคุณ บางคนแกลมแล้วเป็นภัยบางคนสร้างภาพที่เกินจริงไม่ใช่ภาพจริงอ่ะเป็นการสร้างเนี่ยมันก็เป็นภัยเนาะอันนี้พี่บอยสรุปเร็วๆง่ายๆละกันนะคะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเห็นแมนเห็นใบเตยเนี่ยมันชัดเจนเนาะว่าวันนี้เนี่ยเจ้าตัวรู้แล้วว่าชีวิตในในช่วงก่อนอ่าพูดง่ายๆอันนี้พี่บอยพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะในช่วงก่อนที่จะถูกดำเนินคดีและพิสูจน์ตัวเองสำเร็จกับช่วงหลังเนี่ยชีวิตเนี่ยเรียกว่าคนละถนน คนละสีคนละเส้นนะถ้าเรามองชีวิตใบเตยก่อนที่จะเข้าไปในเรือนจำไปพิสูจน์ตัวเองจนชนะคดีจนพ้นผิดจนเป็นคนบริสุทธิ์เนี่ยนะคะตอนหลังเนี่ยต่างกันมากการใช้ชีวิตวิธีการดูแลวิธีการพูดก็มีสติก็มีวิธีในการที่จะเล่าเรื่องชีวิตใหม่ๆเนาะซึ่งอันนี้เราเห็นชัดเจนว่ามันคงเป็นบทเรียนของใบเตยและแมนนั่นแหละและพี่บอยเชื่อว่าแมนก็โตขึ้นและมีสติขึ้นมากๆกับการที่จะเล่าเรื่องตัวเองนะพี่บอยไม่ได้บอกหรอกว่ามันผิดนะกับการที่จะสร้างตัวตนก็เอาเป็นว่าโค้งละหมายความว่าถึงทางแยกทางโค้งซึ่งแมนกับใบเตยคงรู้แล้วเดี๋ยวเราก็ให้กำลังใจแล้วก็ต่อสู้กันไปเนาะเพราะว่าปีกว่าๆอย่างแมนอย่างใบเตยเนี่ยปีนึงแมนเนี่ยปีเจ็ดเดือนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เขาจะผ่านแล้วจะสู้ต่อไปแต่ณวันนี้สิ่งที่แมนออกมาเล่าพี่บอยว่าเป็นประโยชน์และมันสะท้อนภาพในบางภาพที่คนไม่เคยเห็นและพี่บอยก็ก็ขอบคุณนะว่าเป็นเรื่องที่พี่บอยฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือเขาออกมา พูดออกมาแฉชีวิตตัวเองที่ทำให้เราได้เห็นเลยว่าบางครั้งการสร้าง มันสร้างไม่เสร็จหรอกมันพังซะก่อนเพราะสุดท้าย มันไม่ใช่เนื้อจริงมันไม่ใช่ตัวตนจริงๆนะคะแต่วันนี้เราเห็นตัวตนของใบเตยเราเห็นตัวตนของแมน ชัดขึ้นแล้วก็เห็นถึงการเป็นนักสู้มากขึ้นค่ะนี่คือจริงใจเล่าในวันนี้นะคะช่วงท้ายพี่บอยต้องขอบคุณสปอนแหละไม่มีสปอนก็ไม่มีเรานะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะแนะนำ Bond Booster Hair Treatment นะคะตัวนี้เหมือนครีมนวดใช้และบำรุงเส้นผมก็จะช่วยให้เคราตินในเส้นผมกลับมาแข็งแรงจากสารสกัด บี ไอ เอส หมัก สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออกแล้วมันดีงามนะคะมีสามขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แบบหลอด ห้าร้อยมิลลิลิตร แบบซอง บิ๊กเบิ้มและ ห้าสิบมิลลิลิตร แบบพกพาค่ะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อนะคะเซเว่นก็มีหรือร้านบิวตี้ทั่วประเทศทุกจังหวัดทุกอำเภอมีหมดย้ำนะคะง่ายกว่านั้นปักตะกร้าส่งลิงก์เอาไว้ก็ซื้อในออนไลน์ง่ายเหมือนกันนะคะนี่พี่บอยเพิ่งใช้มาเมื่อเช้า ช่วงนี้ผมเสีย ผมมันขาดอะไปดัดมานะคะก็นี่ใช้ตัวนี้บำรุงอยู่แนะนำนะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะ Bond Booster Hair Treatment นะคะและ วันนี้วันสุดท้ายกับโปรโมชั่นดีๆของรถยนต์ขวัญใจมหาชนคนไทยรถยนต์โตโยต้านะคะกับข้อเสนอสุดพิเศษประจำเดือนนี้ค่ะถ้า Cross ตอนนี้กับ Corolla Cross พร้อมโปรสุดคุ้มเป็นเจ้าของง่ายและ Yaris Cross พร้อมโปรดีๆที่ผ่อนสบายโมเมนต์นี้ต้องมี Cross ค่ะ Corolla Cross นะคะผ่อนต่ำ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือนพร้อมฟรีประกันชั้นหนึ่งหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันชั้นหนึ่งส่วน Yaris Cross ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนหรือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถสแกนดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน คิว อาร์ ที่ขึ้นหน้าจอนะคะและพี่บอยย้ำนะคะโปรสุดคุ้มจากโตโยต้ารถยนต์ขวัญใจคนไทยมีถึงวันนี้เท่านั้น สามสิบ กันยายนนะคะถ้าพร้อมแล้วดูข้อมูลแล้วไป cross กันเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะขอบคุณทุกคนที่จะบริจาคช่วยน้องหมาน้องแมวผ่านมูลนิธิสุนัขในซอยซอยด็อกเนี่ย เพราะ วันนี้วันเกิดพี่บอยขอของขวัญเป็นเงินบริจาคให้น้องหมาน้องแมวนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ